ก่อน
ซื้อข้าวให้กินด้วย
<chuckles> นี่เป็นสิวไขมัน อื้อหือกี่ปีนะคะเนี่ย
เยอะ
เกินยี่สิบปีไหม
เกินมั้ง
<chuckles>
กุ้งทำไมกุ้งรู้จริง
ก็มันเหลืองขนาดนี้เห็นไหม
โอ้โห น่ากลัวมากเลยอะหน้าฉันเหรอเนี่ย
นี่ออกแล้วเรียบเลยเห็นไหม
อืมดีมากกุ้ง พี่จะมาหากุ้งเรื่อยๆแล้ว
ขวัญน้องขวัญ
เอาน้องขวัญแล้วใครชื่อกุ้งอ่ะ
พี่กุ้งเป็นแบรนด์จ้ะ เป็นแบรนด์พี่กุ้งกดสิวคือหนูไปเรียนกับพี่กุ้งมาค่ะ
อ๋อ
เนี่ยหลายคนแบบเอ้าไหนว่าร้านขวัญกดสิวแล้วเป็นพี่กุ้งกดสิวได้ยังไง
อือหือ
เห็นอยู่ใช่ไหมคะ
เห็นค่ะ โอ้ยซาดิสมากเลยชอบ ที่หน้าที่
คน คนอื่นว่ามันแล้วตัวเองมันกว่า
โอ้โห เกลียดอะไรพี่ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวไปดูคลิปตัวเองนะ
<laughs> ได้ เดี๋ยวจะไปกดไลค์
<chuckles>
โอ้ย
นี่เป็นสิวไขมันอ่ะเดี๋ยวจะกดสิวหินให้ดูก่อน
อันไหนสีผิง
เนี่ยอันนี้อันนี้อ่ะ
อ่ะ โอเค กดต่อ โอ้มันมากเลยว่ะ
มีทั้งหินมีทั้งมัน มีทุกสิวเลยปะเนี่ยไหนเห็นไหมสิวหินมันจะเหนียวมาก มันจะไม่เหมือนสิวไขมัน จะให้กว้างๆอีกนิดเพื่อเราจะได้ไม่เค้นแรง
อืม พูดเหมือนในคลิปนะ
<chuckles> อืม
โอ๊ย
เห็นไหมคนละฟิลเลยนะสิวหินอะ
ซาดิสมากเลย เกลียดอะไรพี่ป่ะเนี่ย <laughs>
<chuckles> เกลียดสิวนี่แหละไอ้ละ <chuckles>
อ๋อ สิวหินมันเจ็บอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะกด
คนละอย่างเลย
อ่ะ กดปิดก่อน
อืมเอาไขมันต่อเนี่ยไขมันออกเรียบเลย
โอ้ เออ ไอ ไอตุ่ม
แต่หนูชอบกดไขมันนะ มัน
มันลื่นอยู่ฮะ
ใช่มันกดง่าย
อ๋อ แต่มันเหลืองอ่อย ก็สมัยก่อนมันไม่มีกดสิว แบบพอดร.สมชายกับแทนมันเจ๊งไปก็ไม่รู้ไปกดที่ไหนไง
อ๋อ ตอนนี้ก็ต้องพี่กุ้งกดสิวแล้วแหละ
ใช่ไหมล่ะ มันไม่ค่อยมีใครกดนะจริงๆ
ค่ะ
ขอดูหน่อยเถอะ นี่
ตอนที่มันแตกต๊อบอะสนุกดี
เหมือนป๊อปคอร์น สวัสดีนะ
เนี่ยกดแล้วก็เรียบเลยเนี่ย
โอ้ย
ชอบเลยสิวแบบเนี้ย
สะใจมากเลยอ่ะ นี่ไง ดู ดูอันนี้กดไปก่อน จะเห็นไหมวะเนี่ย
ถ้ามันเหลืองๆมันไม่หมด มีซ้ำรอยเก่า
โอ้โห น่าเห็นไหม ไม่เลยพี่ไปก๊อปใน ติ๊กต็อก เอาก็ได้
ใช่
อาย แต่จริงๆเปิด
อันนี้ขนาดสิวไขมันนะ ถ้าสิวหินนี่จะน่าจะกรี๊ดทุกทุกเม็ดเนาะ
มีกี่เม็ดอะ
โอ้โห สิวหินเยอะกว่าไขมันอีก
โอ้โห อ้ายอันนี้หิน
อันนี้ไขมัน
ฮะ
ไขมัน ไขมันแต่มันเหนียวละ
อื้อหือเหนียวยังไงเนี่ย
หนืด
อ๋อยังมาตอยเนาะ
<laughs> ไงเรียบ
รู้สึก แล้วมันจะแดง
ค่ะแดงนิดหน่อย